สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชม ช่อง Investopia นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ว่ามีประเด็นของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ที่เราควรจะมาทำความเข้าใจ แล้วก็เรื่องของ ที่จะ วางแผนต่อไปนะครับ ในการที่จะลงทุนหุ้นบางตัวนะครับ เพราะว่าข่าวนั้นมันก็มากระทบกับราคาหุ้นโดยตรงนะครับ ก็สำหรับสิ่งที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ เรื่องหลักๆเลยเราก็จะไปพูดกันถึงเรื่องของดีลที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่าง Warner Brothers นะครับ กับ Netflix แล้วก็ตอนนี้มี Paramount Skydance นะครับ เข้ามาเป็นตัวแปร เพราะว่าได้ทำในสิ่งที่เรียกว่าการเสนอหุ้น การเสนอซื้อ ซื้อหุ้นนะครับ ที่บอกว่าเป็นการควบรวมกิจการแบบไม่เป็นมิตรนะครับ หรือว่าเป็นพิษ หรือว่าที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Hostile Bid นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็น่าจะทำความเข้าใจนะครับ ว่าทำไมการควบรวมกิจการที่เสนอราคาหุ้นให้สูงกว่าคู่แข่งที่เข้ามา ทำดีลในการตกลงซื้อนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นการดีลที่ไม่เป็นมิตร หรือว่าเป็นสิ่งที่ฝรั่งเรียกว่าเป็นการควบรวมกิจการแบบที่เป็นพิษนะครับ หรือว่า Hostile Bid นะครับ ก็เรื่องนี้นะครับก็ต้องเล่าย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ได้ติดตามข่าวนะครับ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปในช่องนะครับ เดี๋ยวผมเอาคลิปในส่วนที่พูดถึงเรื่องของดีลระหว่าง Netflix กับ Warner Brothers นะครับ ใส่ไว้ในลิงก์ด้านบนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆเผื่อจะได้ไปดูเท้าความได้นะครับ คือดีลเนี้ยตอนแรกเราก็นึกว่าจบนะครับ เรียบร้อยโรงเรียน Netflix ไปแล้วนะครับ ในการที่จะซื้อทั้งสตูดิโอแล้วก็คอนเทนต์สตรีมมิ่งนะครับ จาก เอ่อ Warner Brothers นะครับ ซึ่งเป็นคลังหนังขนาดใหญ่นะครับ เป็นเจ้าพ่อใหญ่ในฮอลลีวูดนะครับ มี Game of Thrones นะครับ มีเรื่องของ เอ่อ Harry Potter นะครับ มี เอ่อ ดี ซี Comics นะครับ มีหนังดีๆเนี่ยอยู่ในคลังของ Warner Brothers นั้นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ กิจการเนี้ยนะครับ ก็มีการคุยกันในเรื่องของการที่จะหาคนเนี่ยมาซื้อกิจการ ในที่สุดนะครับ Warner Brothers เนี่ยบอร์ดบริหารเนี่ยก็ได้ตกลงกับ Netflix ไปแล้วนะครับ ในการที่จะขายหุ้นนะครับ ในราคาที่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ ก็เป็นมูลค่าประมาณ แปดจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็คือการซื้อ จะซื้อแบบนี้นะครับ ก็คือว่ากิจการในส่วนที่เป็นสตูดิโอนะครับ เป็นที่ถ่ายทำ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นคอนเทนต์ที่เป็นสิทธิ์ของ อ่าในทางของ Warner Brothers นะครับ ที่ฉายอยู่นะครับ แล้วก็ได้ เอช บี โอ เอช บี โอ Max มาด้วยนะครับ แต่ว่าคู่แข่งนะครับที่เข้ามาประมูลด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็คือ Paramount นะครับ Paramount Skydance เนี่ยนะครับ ก็ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมทีนี้ไม่ได้ผ่านบอร์ดบริหาร เพราะบอร์ดบริหารนั้นทำสัญญากับ Netflix ไปแล้วนะครับ เรื่องนี้มันก็เลยวุ่นนะครับ เพราะว่า Paramount นั้นบอกว่าเดี๋ยวไปยื่นข้อเสนอนะครับ ว่าใครจะขายหุ้นให้ Paramount นั้นจะให้ที่ราคา สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ แล้วก็จ่ายเป็นเงินสดทั้งหมดด้วยนะครับ Paramount ก็ได้ผู้ร่วมทุนมานะ ซึ่งเดี๋ยวผู้ร่วมทุนเราจะไปพูดถึงนะครับ เพราะมันมีเรื่องการเมืองสหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ มันมีเรื่องของลูกเขยของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ในการที่จะมาให้เงินสนับสนุนในดีลนี้นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาแสดงความกังวลนะครับ ในเรื่องของเอ่อการที่จะ ควบรวมกันนะครับ ระหว่าง Netflix กับ Warner Brothers เพราะว่ามองว่าขนาดกิจการมันจะใหญ่เกินไปนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์ของคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้านะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เมื่อ Paramount นะครับ โดย David Ellison นะครับ ซี อี โอ ของ Paramount Skydance นะครับ ก็บอกว่าราคาที่เสนอให้นะครับ สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ เป็น เป็นตัวเลขเดียวกับที่ Paramount นั้น ได้ยื่นเสนอให้ Warner Brothers นะครับ แต่ว่าถูกปฏิเสธ แล้วก็แพ้การประมูลนะครับ ก็คือบอร์ดของ Warner Brothers นั้นเลือก Netflix นั่นเองนะครับ แต่ว่า Paramount บอกว่าก็จะไป นำข้อเสนอเนี้ยไปนะครับ ให้กับผู้ถือหุ้นรายอื่นๆนะครับ ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของบอร์ดบริหารนะครับ ก็เรียกว่าว่าจะสู้นะครับ แล้วก็เอ่อเชื่อว่าราคาที่ดีกว่าที่ Netflix เสนอให้เนี่ย จะทำให้ Paramount เนี่ยสามารถที่จะรวบรวมเสียงได้นะครับ คือการที่ใช้วิธีการควบรวมแบบนี้นะครับ Hostile Bid นะครับ ก็คืออันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะต้องมาดูนะครับ ว่าความหมายของมันคืออะไรนะครับ คือการซื้อกิจการเนี่ยปกติ เอ่อถ้าเป็นดีลใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เขาจะเข้าไปซื้อโดยคุยกับบอร์ดบริหารนะครับ แล้วบอร์ดบริหารก็จะจะรับข้อเสนอที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งไอ้ราคา สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ ที่ Paramount เสนอเนี่ย มันเป็นการซื้อทั้งบริษัทนะครับ ซื้อ ทั้งหมดเลยนะครับ เข้ามาอยู่ในการดูแลของ Paramount ในขณะที่ดีลที่มีกับ Netflix นั่นน่ะ เลือกซื้อแค่ บางกิจการก็คือว่าเป็นสตรีมมิ่งนะครับ คอนเทนต์ แล้วก็สิทธิ์บางอย่างเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ อย่าง Discover Discovery นะครับ Discover ที่เป็นส่วนที่ Warner Brothers จะฉายเองเนี่ยนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ภาพยนตร์อะไรพวกนี้ยังคุยในเรื่องของการที่จะไปฉายในโรงอะไรพวกนี้อาจจะยังเป็นสิทธิ์ของ Warner Brothers นะครับ แต่ว่า Paramount นั้นต้องการที่จะซื้อในลักษณะเหมือนซื้อคู่แข่งนะครับ ก็คือซื้อทั้งบริษัทเนี่ยเข้ามารวมให้ Paramount นั้นใหญ่ขึ้นนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ Hostile Bid แบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมก่อนที่จะไปเล่าตรง Hostile Bid เพิ่มเติมนั้น เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะเราจะเข้าใจมากขึ้นว่าใครนั้นเป็นผู้ถือหุ้นของ Warner Brothers อยู่ตอนนี้บ้างนะครับ ก็ไปดูรายชื่อแล้วเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็จะเป็นเกมยาวนะครับ ที่ Netflix นั้นต้องสู้กับ Paramount นะครับ ว่าในสำหรับผู้ถือหุ้นที่เหลือเนี่ย จะขายหุ้นให้กับใครนะครับ ระหว่าง ระหว่างที่จะขายให้กับ Netflix นะครับหรือว่าจะขายให้กับ Paramount ก็ไปดูก่อนเลยนะครับว่ารายชื่อนะครับที่คนที่ถือนี่นะครับคือคนที่เป็น shareholder share shareholder นะครับใหญ่ๆของ Warner Brothers นะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมขยายให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกันนะครับมันจะอาจจะตัวเล็กไปเอาเราดูรายชื่อกันแล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์การถือแล้วกันนะครับแล้วเราจะพอเห็นได้ว่าเกมเนี้ยมันจะไปไปสู้กันที่ผู้ถือหุ้นต่างๆพวกนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือเป็น Vanguard Group นะครับอันนี้ก็เป็นกองทุนรวมนะครับที่ระดมเงินลงทุนเนี่ยมาลงทุนในหุ้นหุ้นสหรัฐนะครับ Vanguard นะครับก็ถืออยู่ สิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถืออยู่ประมาณเจ็ดล้านกว่าหุ้นนะครับก็คิดเป็นมูลค่าตอนนี้ก็ สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ล้านดอลลาร์นะครับ มี Black BlackRock นะครับ BlackRock เนี่ยก็ถืออยู่นะครับกองทุนระดับโลกเหมือนกันนะครับ ก็ถืออยู่นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมี State Street Corporation นะครับก็น่าจะเป็นกองทุนเหมือนกันนะครับ และอันนี้ก็น่าจะเป็นกองทุนส่วนบุคคลนะ Harris Associates นะครับ มีนี่ครับเอ่อมี Capital Management นะครับ เอ่อมี Caesar Capital นะครับมี เจ พี Morgan Chase นะครับ แล้วก็เอ่อเนี่ยครับก็มี เจ ซี โอ Capital Asset Management นะครับก็จะมีทั้งกองทุนที่เป็นกองทุนระดับโลกแล้วก็กองทุนที่เป็น กองทุนที่บริหารเงินทรัพย์สินส่วนบุคคลของมหาเศรษฐีนะครับทีนี้ความสำคัญก็คือว่าเมื่อจะต้องทำในเรื่องของการ เอ่อเข้าไป take over เข้าไปไล่ซื้อหุ้นนะครับก็ต้องดูว่าคนที่เป็น shareholder ใหญ่ๆพวกนี้เขายอมจะขายให้ Paramount หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ดีลก็ยังอยู่กับ Netflix นะครับเพราะว่าบอร์ดบริหารเขาตกลงกันไปแล้วนะครับ ครับก็ Paramount ก็ชี้แจงอย่างนี้นะครับเพิ่มเติมบอกว่าข้อเสนอซื้อกิจการของ Paramount นะครับก็แตกต่างนะครับเพราะว่า ต้องการที่จะซื้อ Warner Brothers นะครับซื้อทั้งหมดเลยนะครับซื้อ Warner Brothers Discovery นะครับในการที่ฉายในช่องโทรทัศน์ด้วยนะครับแต่ Netflix นั้นซื้อสตูดิโอแล้วก็ผลงานนะครับแล้วก็ เอช บี โอ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่ต่างกันนะครับ เอ่อก็ ตอนนี้นะครับ ดีลของ Paramount นะครับที่เสนอราคาหุ้นให้สูงกว่าแต่ถ้าดูความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เอ่อการซื้อกิจการทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกกว่าในแง่ของการประเมินมูลค่าบริษัทนะครับเพราะว่า Paramount นั้นอยากได้ทั้งหมดนะครับแต่ Netflix ยังเปิดช่องให้ Warner Brothers นั้นทำธุรกิจของตัวเองได้บางส่วนนะครับโดยแยกบริษัทออกไป นะครับก็แถลงการของ Paramount นะครับก็ยืนยันนะครับว่าสนใจที่จะซื้อหุ้นของ Warner Brothers Discovery นะครับถึงแม้ข้อดีในการรับข้อเสนอจากฝั่งตนนะครับบอกว่าจากการคำนวณมูลค่าธุรกิจที่ตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ให้ราคาสูงกว่า Netflix นะครับแล้วก็บริษัทยังมั่นใจว่า การตรวจสอบหน่วยงานของรัฐเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นคนซื้อนะครับจะถูกตรวจสอบน้อยกว่านะครับเพราะ Netflix จะเจอปัญหาส่วนแบ่งตลาดวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับถ้ารวมของ Warner Brothers นั้นจะสูงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกนะครับและอาจจะสูงกว่านี้ถ้าเป็นกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปนะครับก็ Paramount นั้นก็เดินเกมรุกแบบนี้เลยนะครับก็ทั้งประกาศว่าจะซื้อหุ้นแพงกว่านะครับแล้วก็ประกาศว่าตัวเองนั้นมีโอกาสที่จะ ได้รับการยอมรับแล้วก็รับการตรวจสอบจากหน่วยงานรัฐนั้นน้อยกว่านะครับก็ นะครับก็ถ้าไม่ได้อนุมัติในส่วนของ Netflix นะครับ Paramount ก็ยังเชื่อว่าตัวเองนั้นมีโอกาสอยู่นะครับก็ทีนี้เรามาดูนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากการที่ประกาศดีลนี้ออกมานะครับก็ผลบวกนั้นไปอยู่กับผู้ถือหุ้นของใครครับไปอยู่กับผู้ถือหุ้นของ Warner Brothers นะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาหุ้น pattern ราคาหุ้นของ Warner Brothers กันนะครับมันก็เหมือนฟื้นขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อราคาที่ตอนแรก Netflix นั้นประกาศใช่ไหมครับว่าจะซื้อในราคา ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ นะครับเดี๋ยวผมดูราคาที่เป๊ะๆให้อีกทีหนึ่งบอกว่าจะซื้อ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ แต่ว่าพอ Paramount บอกว่าอ้าวนะครับก็ถ้า ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า จะแพ้ Netflix ก็ยื่นไปนะครับ สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นผลที่ตามมาก็คืออย่างนี้เลยครับเราไปดูชาร์ตที่เป็นระดับ Day กันดีกว่านะครับจะเห็นชัดกว่าของการขึ้นมานะครับของราคาก็กระโดดขึ้นมาจากเส้น อี เอ็ม เอ นี่นะครับหลังจากมีข่าวว่ามันจะมีการซื้อนะครับก็คนที่เกาะเส้นนี้มาก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับหุ้นของ Warner Brothers นะครับ ก็กระโดดขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วตอนนี้นั้นมาอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสองห้า ดอลลาร์สามสองนะครับ ยี่สิบแปดจุดสามสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับเมื่อวานก็บวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าบวกขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเหรียญขออภัยเพื่อนๆนะครับตัวเลขมันเล็ก ก็ ตอนนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ถือว่าเป็นจุดที่ขึ้นมาทำ all time นะครับในรอบปีก็ว่าได้นะครับแล้วก็ ดูแล้วเนี่ยการมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่ใหม่เข้ามานะครับก็จะช่วยให้ ให้ Warner Brothers นั้นสามารถที่จะดำเนินกิจการต่อไปได้ในช่วงที่ธุรกิจสตรีมมิ่งนั้น มีการแข่งขันรุนแรงนะครับแต่ว่าบทบาทของ Warner Brothers นั้นอาจจะต้องไปทำอย่างอื่นนะครับแล้วเอาเงินจากการขายหุ้นที่ได้เนี่ยนะครับมาขยายในส่วนของการที่ทำ Discovery ซึ่งเป็นช่องทางทีวีนะครับหรือว่าจะไปสร้างภาพยนตร์ใหม่ๆนะครับเป็นจักรวาลใหม่ๆที่จะทำให้มีความตื่นตาตื่นใจขึ้นมาในอนาคตอันนี้ก็ต้องไปดูกันต่อไปนะครับเราไปดูของหุ้นของ Netflix กันหน่อยนะครับหลังจากที่มีข่าวว่า Paramount นั้นจะเข้ามาแข่งนั้น Netflix เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลุ้นกันอยู่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ มีการแตกพาก็คิดว่าหุ้นมันจะไปต่อนะ แต่ว่าเมื่อมันมีข่าวนะครับ หนึ่งก็คือการซื้อ ในส่วนนี้นะครับ ก็เห็น pattern ราคาได้เลยนะครับ ว่าราคามัน ตกลงมาเลยนะครับ แล้วก็หลุด เส้น อี เอ็ม เอ ทั้งหมดเลยนะครับ หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย มาด้วย pattern ราคานั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ Time Frame Day นะครับเราไปดู Week กันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ายืนได้หรือไม่นะครับ ก็ Time Frame ระดับ Week นะครับ ก็ยังถือว่า ถือว่าเป็น pattern ราคานะครับ ที่ยังลงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแนวรับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าดูแนวเนี่ยนะครับอ่ะตรงนี้หลุดลงมาแล้วนะครับ ตีเส้นกันหน่อยแล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณตรงนี้มันหลุดลงมาแล้วนะครับ pattern ราคาตรงนี้นะครับ มันหลุดลงมาแล้วก็แท่งแดงยาวด้วยนะครับ มีแรงขายนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้เลยดีกว่านะฮะคือถ้าดูเนี่ยนะครับ ตีเส้นกันตรงนี้เลยนะครับ ก็พยายามให้เพื่อนๆเห็นแนวนะว่ามันเคยลงมาระดับไหน แล้วเราถ้าเราหลักอยากจะรับ เรายังคิดว่า อนาคตของ Netflix นั้นดีนะครับจากหลังจากการที่จะซื้อคือโอกาสที่จะซื้อเอ่อ Warner Brothers ก็ยังอยู่กับ Netflix อยู่นะครับ ถ้าเกิดผู้ถือหุ้นรายใหญ่นั้นเห็นชอบในการที่จะขายให้กับ Netflix ดีกว่านะครับ ก็มี pattern ตรงนี้นะครับ เก้าสิบสามจุดห้าเก้า นะครับ แล้วก็ ไม่ก็นี่เลยนะครับ ใครจะรอเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เส้นสีเขียวนี่นะ ก็ประมาณ เก้าสิบ สองจุดสองเก้า นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็รอนะครับ ถ้าใครจะรอนะครับสำหรับ Time Frame ระดับระดับ Week นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ประมาณราคานี้ส่วน Pattern ราคาด้านบนนะครับ จะขึ้นไปได้หรือไม่ก็เนี่ยครับ พวกนี้ก็เป็นแนวต้านทั้งหมดนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็ มีแนวต้านใหญ่ๆอยู่ นะครับ อยู่แถวแถว หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ก็ ต้องดูนะครับว่าจะทะลุได้หรือไม่นะครับ ก็ถ้าดูยาวๆก็ลองดูลองพิจารณา time frame ที่เป็นระดับ week ดูนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ง่ายนะสำหรับ pattern ราคานะครับ ของ เอ่อ Netflix นะครับว่าหลังจากดีลนี้แสดงว่า ผู้ถือหุ้นนั้นก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าหนึ่งก็คือว่าจะได้หรือไม่นะครับ เมื่อ Paramount นั้น เอ่อเสนอราคาที่สูงกว่านะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของประเด็นที่มาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ต้องดู การตัดสินใจของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับผมให้ดูคนนี้นะครับ คนนี้นั้นเป็น ลูกเขยนะครับของ โดนัลด์ทรัมป์นะครับนะครับ ก็ ก็คือ เอ่อ นะครับ คนนี้ ก็มีการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ เอางี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูรูปนี้นี่ก่อนเลยกันนะครับ ก็ เอ่อ คือตอนก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแล้วนะ สำหรับ สำหรับดีลนี้นะครับ ก็ Netflix น่าจะชนะไปชัวร์ๆแล้วนะครับ แต่ก็ความไม่แน่นอนก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ โดนัลด์ทรัมป์นั้นไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ อ่านะครับ คนที่เข้ามานะครับก็คือจาเรด คุสเนอร์นะครับ ที่เป็นลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ กำลังมีบทบาทร่วมนะครับ ในการเสนอ ซื้อกิจการของ Paramount นะครับ ผ่านบริษัท Affinity Partner นะครับ ก็คือ คือครอบครัวของทรัมป์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกชายลูกเขยนะครับ ก็ทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ อ่ะนะครับ คนนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรูปแล้วกันนะครับ ก็ ใช้ขอบคุณข่าวของทางกรุงเทพธุรกิจนะครับ ที่เขียนถึงเรื่องนี้ไว้นะครับ ก็คือมันมีตัวแปรนะครับ ในเรื่องของการ คือการใช้เงินจำนวนมหาศาลแบบนี้นะครับ คือถ้า เอ่อ Netflix นั้นใช้ประมาณ แปดหมื่น กว่าล้านดอลลาร์นะครับ ในการที่จะเข้ามา take over เอ่อ ในส่วนของ Warner Brothers บางกิจการนะครับ แต่ว่า Paramount นั้นจะใช้เป็น เป็น สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นก็คงจะใช้เงินเป็นระดับแสนล้านดอลลาร์นะครับ ก็จะต้องระดมทุนจากหลายภาคส่วนเข้ามานะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ บอกว่าคนนี้นะครับจะเข้ามาเป็นนายทุนนะครับ ในการที่จะ สนับสนุนการปิดดีลนี้นะครับ ในขณะที่ เอ่อ โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็ได้แสดงความกังวลนะ บอกว่า เอ่อ การควบรวมกันนะครับ ระหว่าง Netflix Netflix Incorporated นะครับ แล้วก็ Warner Brothers นะครับ ทรัมป์ก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องรอดูต่อไปนะครับ เพราะว่าการมีส่วนแบ่งทางการตลาดที่รวมกันแล้วใหญ่เกินไปนั้นอาจจะกลายเป็นปัญหาได้นะครับ ทรัมป์ก็ชื่นชม Netflix นะครับ แล้วก็ยอมรับว่าได้พบกับ Ted Sarandos นะครับ ซี อี โอ ของ Netflix มาหมาดๆนะครับ แล้วก็เจอกัน แล้วก็บอกว่า เอ่อ ยังย้ำจุดเยอะจุดยืนนะครับว่า เอ่อ Netflix นั้นเจ้าเดียวก็ครองตลาดมหาศาลอยู่แล้วนะครับ แต่ได้ Warner Brothers ไปเสริมทัพอีกนะ ตัวเลขส่วนแบ่งมันจะยิ่งพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ทรัมป์ก็ยืนยันว่าการ ที่จะพิจารณาว่าจะควบรวมได้หรือไม่นั้น ทรัมป์นั้นจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเองนะครับ ไม่ใช่เรื่องของคณะกรรมการนโยบายการแข่งขันทางการค้าเท่านั้นนะครับ เอ่อ นะครับ ก็ทรัมป์ก็ยอมรับนะครับว่า เอ่อ มูลค่าที่ซื้อนั้นก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่สูงนะครับ แล้วก็สร้างความคึกคักให้กับตลาดหุ้นได้นะครับ แต่ว่าดีล ดีลนี้ต้องไปดูนะครับ เพราะว่ามันรวม เรื่องของการผูกตลาดเข้าด้วยกันนะครับ ทั้งของ Netflix แล้วก็ Warner Brothers นะครับ ซึ่ง เอ่อ ตอนนี้เนี่ยถ้าในสหรัฐเองนะครับ Netflix เนี่ยถือว่าเป็น
ผู้เล่นอันดับหนึ่งนะครับเจ้าตลาดสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็เอ่อ เอช บี โอ Max นะครับถือว่าเป็นผู้เล่นอันดับสี่ เอช บี โอ Max เนี่ยก็อยู่กับ Warner Brothers นะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับก็ต้องไปดูว่าการตัดสินใจที่สำคัญคือคณะกรรมการป้องกันการผูกขาดนะครับซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรมยุติธรรมของสหรัฐนะครับซึ่งมองว่าดีลนี้จะผิดกฎหมายหรือไม่นะครับเพราะว่า Netflix นั้นครองส่วนแบ่งตลาดเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือกฎหมายการกีดกันทางการค้านะครับการผูกขาดทางการค้าเนี่ยนะครับในสหรัฐเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายสำคัญนะครับแล้วก็เขาใช้กันจริงๆจังๆนะครับบ้านเราเนี่ยก็เอารูปแบบคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าจากสหรัฐนั้นมาใช้ด้วยนะครับแต่ว่า ดีลใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับบ้านเราก็ถ้าเกิดว่าจับกันเนี่ยส่วนใหญ่คณะกรรมการแข่งขันทางการค้าก็ไม่ได้เบรกอะไรนะครับก็ เพราะว่าอันนี้ก็อยู่ภายใต้การดำเนินการของกระทรวงพาณิชย์นะครับที่บ้านเรานะจะต่างกับกระทรวงที่อเมริกาที่เป็นกระทรวงยุติธรรมนะครับ ก็ Netflix ก็เตรียมข้อโต้แย้งไว้นะครับในการที่จะสู้ตรงนี้นะครับถ้าบอกว่าการควบรวม ในส่วนทั้งสองบริษัทเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็คำนวณไว้แล้วนะครับเพราะว่า Netflix ก็บอกว่า ถ้าไปอ้าวลองไปคำนวณจาก YouTube นะครับหรือว่า Google TikTok นะครับของ ByteDance เนี่ย ก็ถ้าคิดตามสูตรนี้นะครับมันก็ อันอื่นมันก็เป็นถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ออนไลน์เหมือนกันนะครับแล้วบางอันก็ทำสตรีมมิ่งได้ด้วยนะครับก็ไม่น่าจะเป็นการมานับได้ว่า Netflix นั้น ครองส่วนแบ่งทางการตลาดมากขนาดนั้นนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับสำนักงานบูมเบิร์กสำนักข่าวบูมเบิร์กก็รายงานว่าซารันดอสนะครับได้เข้าพบทรัมป์ที่ทำเนียบขาวนะครับก็ขอล็อบบี้ในเรื่องการซื้อกิจการนะครับแจ้งให้ทรัมป์นั้นทราบก่อนแล้วนะครับ โดยอ้างเหตุผลว่า Netflix ไม่ได้มีอำนาจผูกขาดตลาดแบบเบ็ดเสร็จอย่างที่ทรัมป์นั้นกังวลนะครับแล้วก็บริษัทก็ เคยเผชิญวิกฤตยอดสมาชิกหดตัวมาแล้วนะครับสำหรับ ส่วนนี้นะครับก็ขอให้พิจารณาด้วยนะครับก็เข้าไปล็อบบี้โดยตรงเลยกับส่วนที่เป็นกรรมการนะครับ ก็มูลค่าที่ ล่าสุดนะครับที่ Paramount Skydance นั้นยื่นเข้ามาขอ Take over Warner Brothers นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์นะครับก็รวมกับภาระหนี้สินแล้วนะครับ แล้วก็คนที่จะมีบทบาทสำคัญนะครับก็ช่วย David Ellison ซี อี โอ ของ Paramount นะครับก็ คือจาเรด คุชเชอร์นะครับลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังมีบทบาทในการร่วมซื้อกิจการของ Paramount นะครับผ่าน Affinity Partner นะครับแล้วก็ทรัมป์เองนั้นนะครับก็จะเข้ามาตัดสินใจในเรื่องนี้โดยตรงนะครับก็น่าจับตาดูต่อไปนะครับสำหรับ ดีลนี้นะครับ นะครับอ่ะนะครับก็ เป็นการเล่ากันยาวๆนะครับเพราะว่าดีลนี้นั้นเราต้องดูกันไปยาวๆจริงๆมันเป็นมหากาพย์เลยนะครับสำหรับ เรื่องของการที่จะระหว่างแข่งขันกันระหว่างแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับในการที่จะได้กิจการของ เอ่อ เพราะพี่ใหญ่นะครับที่อยู่ในวงการฮอลลีวูดของสหรัฐก็คือ Warner Brothers นะครับซ้ายนั้น Netflix นะครับขวานั้น Paramount นะครับก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วนั้นกลยุทธ์ของแต่ละบริษัทนั้นได้อะไรได้กันขนาดไหนนะครับตามที่เป้าที่ตัวเองวางไว้ในยกแรกนะครับ Netflix นั้นอาจจะชนะนะครับ ในการที่จะประกาศความร่วมมือในการซื้อกิจการกับบอร์ดของ Warner Brothers แต่ว่ายกต่อๆไปนะครับ ต้องดูการสู้กลับของ Paramount นะครับและรวมทั้งมีแรงหนุนทางการเมืองเข้ามานะครับมีแรงสนับสนุนจากกลุ่มทุนที่ใกล้ชิดกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ศึกครั้งนี้นะครับใครจะชนะว่ากันยาวๆครับผมว่าไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ปีนะครับถึงจะรู้ว่าดีลนี้จบยังไงกันแน่นะครับก็ ที่บอกว่าเรียบร้อยโรงเรียน Netflix ไปแล้วนะครับอาจจะต้องคิดใหม่นะครับ ครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีความเห็นกับ ดีลนี้นะครับแล้วก็ติดตามราคาหุ้นของ Netflix Warner Brothers อยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจบยังไงนะครับเพราะว่าผมว่าน่าติดตามนะครับแล้วก็มันอาจจะบอกถึงว่าการควบรวมกิจการต่อๆไปในในลักษณะที่ มีส่วนแบ่งทางการตลาดมากขนาดนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นเคสตัวอย่างกรณีตัวอย่างนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามช่อง Investopia ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราเอาเรื่องอื่นๆมาคุยกันต่อครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ